ที่เราต้องการเข้าซูมเวลาที่เพื่อนส่งลิงก์มาให้เราจะทำยังไงนะครับ วันนี้ผมก็เอา trick ตรงนี้มาแบ่งปันด้วยนะครับ เป็น EP ที่ 2 เข้าไปที่ นะวันนี้ผมจะยกตัวอย่างด้วยการเพื่อนส่งลิงก์ผ่านไลน์นะครับลิงก์ซูมผ่านไลน์นั่นเอง อันนี้เราก็เข้าไปที่แหล่งต้นกำเนิดนะครับ ถ้าเขาส่งให้ที่ Messenger เราก็ไปที่ Messenger นะครับ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างผ่านการผ่านไลน์นั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้โทรศัพท์แฟนทำอีกแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ <laughs> อย่างนี้เลย อันนี้คือลิงก์ซูมนะครับ ให้ทุกคนดูตรงนี้ก่อนลิงก์ซูม ลิงก์ซูมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ที่มีตัวเลขซูมนะครับ แล้วก็มีตัวเลขรหัสเป็นตัวรันแบบนี้นะครับ ก็ให้เราแตะไปที่ลิงก์ นะครับ แล้วเราก็จะรอเขาโหลดสักครู่ แอป Zoom ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ หลายๆคนก็จะงง ใช่ไหมครับ เพราะมันจะแตกต่างกันระหว่างการใส่ตัวเลขห้อง กับการเข้า Zoom ผ่านลิงก์หน้าตาจะเข้าไม่เหมือนกัน ผมเลยต้องทำคลิปที่ 2 นี้ขึ้นมา พอมาถึงหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ให้เข้าที่ Join Meeting ตรงคำสั่งนี้เลย เพราะว่าตรงนี้เรายังอยู่ในส่วนของการเป็นผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ เข้าที่ Join Meeting เนาะ แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อเราแตะเข้าที่ Join Meeting บางครั้งมันจะมีคำว่าเว็บไซต์ต้องการเปิด Zoom อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ ให้เราทำการเปิดนะครับ เพราะว่าเป็นการขออนุญาตนะครับ เราต้อง อนุญาตให้เขาเข้ามานะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ก็จะเป็นการรันชื่อนะครับ ชื่อเจ้าของห้อง Zoom ที่จะเข้าไปนั่นเอง ให้เราใส่ชื่อตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้เราก็ใส่ชื่อเข้าไป อันนี้ผมก็จะพิมพ์เข้าไปว่าทดสอบนะครับ ทดสอบ Zoom แล้วก็กดโอเค ตรงนี้นะครับ เราต้องรอนิดนึงมาถึงตรงนี้ว่าเรายังไม่ใช่ว่าเรายังเข้าไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นการรอเจ้าของห้องอ่ะ เขากด admit หรือกดอนุญาตให้เราเข้าไปนั่นเอง มันเป็นการขออนุญาต2ชั้น นะครับ เราก็รอแป๊บหนึ่งเรารอให้เจ้าของกดอนุญาตก่อน พอเจ้าของกดอนุญาตปุ๊บนะครับ เราก็จะ เข้าสู่ห้องประชุมของ Zoom นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหม <laughs> อันนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์2เครื่องนะครับ โดยที่ตัวเครื่องของผมเป็นตัวเปิด Zoom แล้วก็เอาใช้เครื่องของแฟน เอาไปเป็นผู้เข้าร่วม Zoom ทุกคนจะได้เห็นรายละเอียดว่าเวลาเข้าไปแล้วเราติดตรงไหนเป็นยังไงนะครับ แล้วก็คำสั่งนะครับไมค์และวิดีโอนะครับ ไมค์และวิดีโอจะมีคำสั่งอยู่ข้างล่างนะครับคำสั่งจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราแตะหน้าจอของเรานะครับ ให้ทำการแตะหน้าจอของเรา แล้วมันจะมีรูปไมค์นะครับ รูป ตัวถ่ายกล้องวิดีโออ่ะ ให้เราทำการปิดไมค์ด้วยนะครับ เพราะว่าในการผู้เข้าร่วมเนี่ยบางครั้งมีหลาย ๆ คน เขาก็จะเป็นการรบกวนกัน หรือแล้วเราก็เปิดไมค์เปิดวิดีโอได้ใช้ในการพูดนะครับ เปิดวิดีโอเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของการที่ให้อีกฝั่งหนึ่งได้เห็นหน้าของเรานั่นเองเนี่ยอย่างนี้นะครับ เห็นไหมพอเราเปิดวิดีโอปุ๊บ ก็จะมีผมข้างหน้าอันนึง แล้วก็จะมีผมข้างบนอันนึง อย่างนี้นี่เอง และเวลาเราจะพูดก็เปิดไมค์และถ้าเกิดว่าบางท่านมีปัญหานะครับ ไม่ได้ยินเสียงของอีกฝ่ายหนึ่ง นะครับสำหรับใครก็พูดอะไรมาแล้วเราไม่สามารถได้ยินเสียงของเขาได้ อันนี้ช้อยสำคัญนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ ให้เราแตะที่หน้าจอของเราเห็นตรงรูปไมค์ตรงซ้ายมือไหม มันจะเป็นรูปเหมือนหูฟังอ่ะ เป็นรูปเหมือนหูฟังที่เป็นหูฟังครอบหูอ่ะ ให้เราการแตะตรงนั้นนะ แล้วมันจะมีตัวหนังสือขึ้น ให้แตะที่ตัวหนังสือนะครับ แล้วมันจะกลายเป็นรูปไมค์ และเราถึงจะได้ยินเสียงของอีกฝ่าย ตรงนี้ก็สำคัญสำคัญมากครับที่อยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เป็น EP ที่2นะครับสำหรับในการเข้า Zoom มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ อันนี้คือในการเข้าใช้ แล้ววิธีเราจะออกจาก Zoom หลังจากจบประชุมแล้ว หรือเราติดธุระแล้วเราต้องการออกก่อนเราจะทำยังไง ให้เราแตะที่หน้าจอปุ๊บ แล้วจะมีคำว่า leave อยู่ตรงขวามือนะครับ ตรงนี้เห็นไหม จะมีคำว่า leave ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวแตะให้ดูใหม่ อนุญาตไหมไม่อนุญาตนะครับ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง ให้เราแตะที่หน้าจอนะครับ จะมีคำว่า leave อยู่ตรงนี้ขวามือบนสุดเลย เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เราแตะตรงคำว่า leave นะ ให้เราแตะตรงคำว่า leave แล้วมันจะขึ้นตัวหนังสือแบบนี้ขึ้นมา นี่ครับ วิธีออกให้แตะคำว่า leave แล้วจะมีตัวคำว่า leave meeting ให้เราแตะที่ leave meeting เลยจึ๊บ เท่านี้เองนะครับ เราก็จะออกจากห้อง Zoom ได้ เราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับ EP ที่ 2 นะครับ เราก็มาแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ก่อน ในเรื่องของการ ใช้ Zoom ผ่านลิงก์ที่เขาส่งให้นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็กดไลค์กดติดตามเพจของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้เรานะครับ และผมใหม่นะครับ หรือยุทธชัย เราก็จะมาแบ่งปันทริคดีๆนะครับ แบ่งปันให้สำหรับคนที่ติดปัญหานะครับ ในเรื่องของการใช้โทรศัพท์มือถือและแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้ทุกคนก้าวสู่โลกออนไลน์ ในหลาย ๆ ด้าน ติดตรงไหนทิ้งข้อความไว้นะครับ เข้ามาใน inbox ของเราก็ได้นะครับ แล้วเราจะได้มา แก้ปัญหานี้ด้วยกัน และนี่ก็คืออีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับสำหรับ เพจชวนวัยเก๋าเข้าออนไลน์กับยุทธชัย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ